โตขึ้นผมอยากเป็นนักฟุตบอลครับ ครูบอกว่าผมเล่นบอลเก่ง เพื่อนก็บอกครับ ไอ้มอยแม็กบอกมา พ่อบอกว่าผมวิ่งเร็วตั้งแต่เด็กแล้ว เช้าก็วิ่ง เย็นก็เล่นฟุตบอลอีก เหนื่อย แต่ก็ชอบเล่น อยากเก่งเหมือนโรนลโด โรนลโดเท อยากได้แชมป์ เพราะว่าเป็นแชมป์แล้ว จะล่อจะมีสาวๆมา ไม่เคยได้แชมป์ก็เข้าเลย
ก่อนไปเป็นนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ น้องต้องมีรองเท้าดีๆ ใส่ไปเตะบอลที่โรงเรียนซะก่อน ดับเบิล เอ อยากเห็นลูกชาวนามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พร้อมสำหรับทุกการเรียนรู้ รายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายกระดาษ ดับเบิล เอ มอบเป็นทุนการศึกษา สานฝันเพื่อพรุ่งนี้ที่ดีกว่าของลูกชาวนา ดับเบิล เอ Better Tomorrow ปลูกฝัน ปลูกปัญญา